มันมันมันก็รู้สิ อย่าไปเปิดซีโกซีอ่ะ ก็ได้วะโกซี เพื่อน ไม่นะ ไม่นะเพื่อน ดู <laughs> รอจนกว่าเวลาจะหมดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกูช่วยสแตมหลังให้ก็ได้ อู้ชิต ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ชิต มันค้นพบกูแล้วเว้ย กูเล่นไม่เป็น อ่ะ กูเล่นเกมนี้ไม่เป็น แล้วมึงจะมาดูความพิสดารของเกมนี้ มาดูกัน มา มาดูความพิสดารของเกมนี้กัน มา มาดู มาดู แท้ เงินกูไปหมดแล้ว กูไม่มี กู กูไม่มี tier ห้า กูยอมเสียสละทองก็ได้ เสียดายวะ อืม เสียดายทอง แล้วกูขาย tier ห้า อืม ไม่พออีก ที่ห้องกูไม่มี อืมอืมกูไม่มี tier เก้า tier สิบ กูไม่มี tier เก้า tier สิบ กูไม่มี มึงฟังกูไหม กูบอกกูไม่มี แม่งไม่ฟังกูนักหนาเนาะ กูบอกกูไม่มีไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยนี่ยิงกันต่อโอ้ยรำคาญ กูไม่มี tier เก้า กูไม่มี tier เก้า กูไม่มี tier เก้า ทุกๆคนแม่ง tier สูงกันหมดแล้ว <laughs> มึงไม่ต้องมาสงสารกูหรอก tier ห้าห้าพ่อง กูไม่มี tier ห้ากูบอกแล้ว กูไม่มี tier ห้านี่เชื่อกูบ้างไงไม่เชื่อกูด้วยนะ น่าน่า กูขาย tier ห้าไปแล้วแล้วเงินไม่พอเพราะฉะนั้นกูไม่มี tier ห้า กูขาย tier ห้า กู tier ขาย tier ห้าไปแล้ว <laughs> อีดอก นี่เดี๋ยว tier แปดไอ้ tier เจ็ด ลำบากลำบาก ยกเว้นวอลทันทันเดอร์ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย สามแสนหนึ่งหมื่น อืมจบไม่ไม่ เฮ้ยยิงแม่นจัง อยากยิงแม่นบ้างจัง ประตู เอ้ยควาย ไป เฮ้ย เนี่ยทีมกูเสียเปรียบอีกแล้ว อุ้ย ลอยเก่งนะมึงอ่ะพวกมึงอ่ะลอยเก่งกันเนาะ คิดแม่ลอยเก่งกันไอ้ทันเดอร์เนี่ยบลูด็อก มานี่มาทันเดอร์มามามา มานี่มากูจะคิวมึง มามานี่มามาหาป๊าป๊ามา อันนี้ ตีดิตีดี เออ เออ เออเอาดิ ไม่ ว้า โอ้ยบลูด็อกบลูด็อกโอ้ ควายยิงไม่โดนโง่ เอ้ยไม่โง่แล้วไม่โง่แล้วไม่โง่แล้วไอตัวนี้มาแล้วโอ้ย คุยอืมนั่นไปแล้ว ถ้ากูเจอ tier สี่แล้วกูเจอ tier หก อืม มันนี่อะไรกับกูนักหนาไอ้บอส กูเริ่มเริ่มรำคาญมึงเนี่ย กูกู เอ้ย เซ็งว่ะ กูเนี่ยเซ็ง มึงมึงไม่ต้องสงสารกู กูเนี่ยเซ็งอยู่คนเดียว ไอ้เหี้ยมึงรอกูก่อนได้ไหม อีดอก ซื้อ ซื้อ ไปยังรถถัง แล้วก็รับภารกิจ ได้เงินมาเท่าไหร่วะกูอะ เที่ยวสีอ่ะ เล่นหมดรถถังกับเพื่อน เดี๋ยวกูเจอเที่ยวหก อืม รอด กูเก็บบังกูจีวันแล้วเอ้ย กูอยากได้บังกูจีวันแล้วตอนเนี้ย อยากได้บังกูจีวัน กูกูไปฝั่งนู้น กูไม่ไปฝั่งนี้นรก กูไปฝั่งนู้นเล่นนรก โอ้ ย มึงอย่าไปทางนั้นเดี๋ยวกูขอร้อง โอ้ย กูไปแม่งเที่ยห้านานกูเปิดปุ๊บเจอบองกูจีวันปั๊บเลยอีแหมกูไม่เกี่ยว โง่ไอ้มึงตายเองกูไม่เกี่ยว ไอ้โง่ อืมอืมเอาดี เอาดีเอาดี กูกูไม่โง่นะกูไม่โง่ หัน เออ ชอบว่ะ เออโอ้โหลืมไปบงกุจิวัน โอ้ลืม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 บงกุจิวัน โน้ เออ เดี๋ยวลาก่อน